สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ประจำวันที่นะคะ หนึ่งธันวาคม หกสี่ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้แอดปาร์ตี้ให้รูดเบิ้ลติดไว้นิดหน่อยนะคะ หุ้นดาวโจนส์คืนนี้ให้รูดเก้านะคะ เจาะเม็ดเดียวเก้าหกค่ะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ ให้ทุกคนรูดเบิ้ล รูดเก้า เจาะเก้าหกนะคะ และเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดถูกใจให้แอดด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ